วันนี้ทำอะไรกันครับ
ทำอะไรนะ
นี่ไงเรามาเอาอะไรให้เต่ากินกันเนี่ย
อะไรนะ
เต่ากินมะละกอ
ทำกอให้เตา
เออ
แล้วทำกอให้เตา
ใช่ เออมาถือตาดีๆถือกล้องดีๆดิ
ไป ถ่ายรูปตรงนี้
ถือดีๆมา ถือให้เต่าดีๆถือดีๆถือดีๆนี่ไปพายเต่าแล้วนะ
โอเค
ดูดิ พายให้เต่าแล้ว โอ้โหมะละกอเพียบเลย
เอ้ยอันนี้อะไรอยู่
เม็ดมาลูกเดี๋ยวป๋าต้องเอาเม็ดไปทิ้งก่อนโอ้ยเต่าบุกเห็นเต่าบุก เต่าบุกแล้วถือกล้องดีๆดิ อ๋อเต่าดีๆดูดิเห็นไหมเต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว
แต่มันมา
ดูกล้องดิดูกล้องดิ เออนี่ ปื๊ด นี่
ปื๊ด
ปื๊ดไปแล้วหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม ป๊าป๊าเป็นอะไร
สวัสดีครับทำอะไรครับวันนี้รีเจน
ทำขาเต่าครับ
ขาเต่าเหรอครับเต่ากินอะไรวันนี้
เต่ากินมะเขือ
ไม่ใช่มะเขือมันคือมะละกอ
เต่ากินมะเขือเต่ากินมะละกอครับ
โอ้มาดูนี่เนี่ยโหเต่ากินมะละกอเลย
นี่ โอเคเราทำดอก
โอ้โห
นี่เต่ากินนี่ก็
เต่ากินมะละกอ
เต่า กินดีๆนะ เต่าก็ได้กินแต่เต่าก็ตัวใหญ่นะ
เต่าได้ตัวใหญ่แล้วลูก
เต่าตัวใหญ่น่าดีเลยนะ นี่เต่ากินนี่ก็ เต่ากินนี่ก็เนาะ อุ้ย เต่ากินหมดเลย
เจนอยากกินมะกอไหม
กิน
เฮ้ยแย่งเต่ากินเหรอ
หนูแย่งดิ หนูแย่ง หนูไม่แย่ง ของเธอเลย หนูไม่เอาเลย
อ่า เอาไปขี่หลังเต่าเลย
ฮะ
ขี่หลังเต่า
เค
วันนี้มีเมนูนะครับมะละกอบุฟเฟ่มะละกอ
ขี่เต่าเต่าไม่ได้เต่ามากินไม่กออยู่
โอเคโอเคครับ
กินหนูกินเต่าหนูขี่เต่าคนนี้ไม่ได้แต่มันกินไม่กออยู่ ใช่ หนูขี่อีได้ นี่ เราให้ใคร เองนะ ป้าถ่ายเอง
โอเค
หนูไม่เห็นกล้องเลยอ่ะ
นี่ไงถ่ายให้ป้าหน่อย เห็นไหมเออเจ๊ก็ดูในนี้ดูที่เต่ามันกินอยู่เห็นไหม
ดูเต่ากิน
โอ้ เต่ากินเพียบเลย
นี่ เต่ากินอะไร
ฮะเอาไปดูท้ายเต่าดิ
ฮะ
ไปถ่ายเต่าใกล้ๆดิ
โอเค ดี เอาวันนี้มา เอาวันนี้มา แต่ เอาวันนี้ให้เต่า ทอด ดี ดีเต่ากินเลย หนูกินอันนี้ไม่ได้ อุ้ย อะไร นี่ ป๊าหนูไม่หนัก
แป๊บนึง เอากดหยุดก่อน
โอเค
กดหยุดตรงกลาง
มานี่ ป๊าป๊า อันนี้มันแตกแล้วอ่ะ